ไอ้ yo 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 what's up? สวัสดีครับคุณตำรวจจะตรวจอะไรกันนักหนาน่ารักจังคนแบบนี้จะหนีเท่าไหร่ก็ยังจะตามหา มีปัญหาอะไรก็ค่อยมาเคลียร์กันแต่ผมไม่เยี่ยวนะหมวดเดี๋ยวคุณจะตรวจไปเจอมันนะ 3,500เจอขนาดนี้ผมว่ามันแพงไปอันนี้แค่เสพนั้นเนี่ยยังไม่ถึงขั้นไปฆ่าไปแกงใคร ไม่เป็นไรเข้าใจว่ามันคือหน้าที่ได้ข่าวว่ายัดยาเหรออันเนี้ยไปฟังมาจากเพื่อนรุ่นพี่ต้องระวังทุกครั้งทุกทีที่กูขับรถผ่านเอ๊ะนั่นอะไรไฟแวบๆชิบหายแล้วเจอด่านอย่าบงอย่าบ้าอะไรนั่นนะผมไม่ชอบมันเพราะผมมันสายสมุนไพร smoke weed I have fun จะจับก็รีบจับไม่ต้องสอบสวนอะไรให้มากความถามนู่นถามนี่เยอะแยะชิบหายคุณตำรวจเดี๋ยวกูเอาขวานจามเย็นแค่กูเบื่อด่านเวลากูผ่านแม่งชอบตรวจจะตรวจอะไรกันนักกันหนากูอยากหนีด่านออกไปบวชตรวจเจอทีมันก็คิดว่ากูเป็นคนร้ายจริงๆแล้วผมไม่ร้ายนะครับกูให้ฟักด้วยมือซ้ายสังคมจะมองยังไงอันนี้กูไม่สนใจเพราะกูเจอมากับตัวกูแล้วกูแม่งไม่สนใครแล้วใครจะคิดยังไงจะว่ายังไงอันนี้ก็เชิญเลยเพราะของกูมันดีกูเติมทีนี่เพลินเลยวันจันทร์ถึงวันศุกร์ไม่อยากออกบ้านไปไหนเลยออกไปทุกครั้งที่ของหมดกูเจอด่านอีกตามเคยว่ะ
สวัสดีครับคุณตำรวจ
เอาไอ้นี่อีกแล้วเหรอมึงยังไม่เข็ดอีกใช่ไหมวันนี้กูไม่ปล่อยมึงแน่ผู้หมวดไปคุมตัวไว้เดี๋ยวกูจะจับมึงไปบำบัดอีกสัก15
อย่าจับ
วันมึงจะได้เข็ดหลาบแล้วมึงก็จะไม่กลับไปดูดกัน
กลัวแล้ว